ต่อไปเรื่อยๆแล้วกันครับ นี่ฟังเพลงช้าๆเพลงนี้ดีมากดีกว่านะครับ ส่งเสียงบ้างกรี๊ดบ้างเลยก็ได้นะครับผมไม่ว่านะครับ ยืนนิ่งเลยนะ
ถ้ารู้เธอสำคัญมากแค่ไหน ถ้าเธอไม่จากไป เธอไม่ได้ไปกับเขา ถ้าฉันคนนี้ยังเหลือไกลๆตื่นขึ้นมาไม่เห็นความว่างเปล่า ฉันคนนี้ก็คงไม่ได้รู้ รู้ถึงความปวดใจ ถ้าวันนี้ได้รู้ ฉันน้องเธอมากกว่าใคร ถ้าเธอไม่จากไป พวกเขาคงไม่เข้ามา ถ้ารู้อย่างนี้จะไม่มีวันปล่อยเธอไปโดยไม่ไขว่คว้า รู้ซะเมื่อไม่เหลือเธอนั้นอีกแล้วจากนี้ทุกครั้งฉันเห็นตัวเองเงาในกระจกสะท้อนมา ฉันก็เห็นเพียงคนโง่คนหนึ่งที่ควรต้องเจ็บอย่างนี้ ในแววตาคนในกระจก คอยซ้ำเติมใจทุกที เจ็บสักทีก็ดีก็สมที่ไม่เหลือใคร ถ้าได้รู้สิ่งนี้ถ้าคิดได้เร็วกว่านี้ ก็ไม่มีวันนี้ที่เห็นเธอเดินจากไป แต่รู้วันนี้จะได้อะไรจะเอาเธอขึ้นมาได้จากไหน เมื่อได้รู้เมื่อวันนี้ได้รู้ก็สายจากนี้ ทุกครั้งฉันเห็นตัวเองเงาในกระจกสะท้อนมา ฉันก็เห็นเพียงคนโง่คนหนึ่งที่ควรต้องเจ็บอย่างนี้ แม้ว่าตาคนในกระจก คอยซ้ำเติมใจทุกที เก็บสักทีก็ดีก็สมที่ไม่เหลือใคร ฉันทิ้งทุกๆโอกาสที่เธอได้อยู่ข้างเธอ ฉันทิ้งวันคืนที่ดี ฉันไปหาได้ จะไหน ว่าผิด เจ็บยิ่งกว่าเสียใจ คิดเสียดาย มันก็ยังสายไป จากนี้ทุกครั้งฉันเห็นตัวเองเงาในกระจกสะท้อนมา
ขอบคุณครับให้ให้ทุนด้วยใช่ไหมฮะอันนี้มือใหม่นะครับ
เจอสักทีก็ดีก็สมที่ไม่เหลือใคร
ขอบคุณครับคนโง่ในกระจกนะครับ ขอบคุณมือใหม่หัดขับด้วยนะครับ นานๆจะออกมาอย่างนี้ทีหนึ่งนะครับขอบคุณมากสำหรับ สำหรับค่าตัว <laughs> ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ วันนี้นะฮะก็อยากจะให้ทุกคนนะฮะมาเที่ยวกันเยอะๆนะครับไปบอกลูกบอกหลานบอกต่อก็ได้นะครับไปมาเที่ยวงาน Made in Thailand กันนะครับมีของรางวัลแจกตลอดเลยนะครับแล้วก็จะมีรถนี่นะฮะนี่คือเป็นของรางวัลใหญ่ที่จะแจกในวันสุดท้ายด้วยนะครับแค่ห้าร้อยบาทนะครับแหมโฆษณานิดนึงนะครับแค่ห้าร้อยบาทนะครับช้อปปิ้งด้านในนะครับเอา ใบเสร็จนะครับไปแลกคูปองและเขียนชื่อชิงโชคนะครับเราจะมีโอกาสได้ ขับรถใหม่กันนะครับ ซื้อไปเลยฮะซื้อไปเป็นล้านสองล้านเลย นะครับแล้วก็มาชิงโชครถกันครับอันนี้เป็นของแถมนะและยังมีมีเขาเรียกว่าอะไรทุกๆวันก็จะมีแบบแจกนู่นแจกนี่อีกนะครับก็ยังมีเยอะแยะมากมายอย่าลืมติดตามกันแล้วกันนะครับโอเคฟังเพลง